เอาละครับก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะครับอยู่ผมซึ่งต้องทีกันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับผมกับเพื่อนนะครับก็ จะมาเล่น PUBG Lite กันนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็อาจจะมีคำหยาบเล็กน้อยนะถ้าเกิด มีนะผมจะพยายามตัดไม่ใช่จะพยายามเซ็นเซอร์อะไรกันนะครับขอให้ชมคลิป อย่างสนุกนะครับถ้า โอเคนะครับก่อนจะไปเริ่มคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะแล้วก็กดแชร์แล้วก็ subscribe ผมด้วยนะครับไปเริ่มกันเลยเอ้ยเปิดคลิปนี้นี่มันคล้ายๆของใครไม่ได้กูสามารถ กลืนลมแล้วสามารถเลอได้แล้ว จากที่แต่ก่อนกูทำไม่ได้
เหรอ
สวัสดีครับ
อะไร Hi
Hi.
Hi อาโลน อาโลอาโลอาโล
มีคนรวมกับเราอยู่เนี่ย
อยากเจอโปรอ่ะ มันไม่คุยกับเราจริงๆอ่ะเขาไม่คุยกับเราจริงๆอ่ะต้น เราทำอะไรผิดอ่ะ เราต้องลงกับ
เหงา
เหงา
เพื่อนดิ
อ่ะฮัลโหลผมเหงาคุยด้วยหน่อย
อ่ะฮัลโหลผมเหงา คุยด้วยหน่อย
I
I
I am Batman.
am Batman.
I am banana.
Sorry, sorry.
Sorry, sorry bro.
I am banana.
I am Batman.
ไม่คุยกับเราจริงๆอ่ะต้น
คือไม่คุยอ่ะอะไรวะยิงมันทิ้งไม่เบ็ด
เออยิงทิ้งเลย
เออยิงทิ้งว่ามันดูว่ามันแม่งจะพูดอะไร
มีแต่ขี้ กูสงสัยว่าผู้หญิงในเนี่ยกูพยายามค้นหาในอินเทอร์เน็ตแล้วว่าผู้หญิงในปฏิทินเขาคือใครแต่ก็หาไม่เจอ อยากจะรู้จริง
ดารา
ๆดาราอะไรดารา AV
แมง
ที่เป็นสัญญาณของโทรทัศน์หาไม่มีเลยหรอ
แมงปอบินเฮ้ย
รู้จักไหมสัญญาณ AV อะพวกมึงอะ
แมงปอกินได้ไงเบ็ดเจมบอก
ว่าเฮียละ แมงปอกินไม่ได้ ตัวอ่อนแมงปออะ
ไอ้เหี้ยกูหลงกลเลขสาม
ตัวอ่อนแมงปอกินได้แต่แมงปอตัวเป็นกินไม่ได้มีพิษ แต่ถ้าเป็นตัวอ่อนกินได้ได้ยินว่างั้นนะแต่ไม่รู้ว่าจริงไหม
อ๋อเหรอ
เออเขาว่าอย่างนี้แหละ
กูไม่รู้เนี่ยว่าแมงปอมีพิษ เบ็ดรีบมา
แล้วมึงเคยทำแมงมึงเคยฆ่าแมงปอแล้วอะไรไหมล่ะมันจะคิ้วๆอ่ะนั่นแหละ
กูเคยแต่แบบฆ่าเล่นฆ่าเล่นๆเฉยๆอะ
เสียงปืนว่ะด้านหน้าเราเลย ใจร่มๆเลิกพูดนอกเกมแล้วไปกันเถอะ อิกุโซมันตายอย่างไอตัวหานั่น ตัวหาจิตเนี่ยมันตายได้ยัง อยู่ไหน ต้นสื่อสารมาดิ
Please
เอาตายแล้วไปดูชุบเอง โอ้ QBZ ว่ะ เปลี่ยนเลยแล้วกันอาจจะไม่มีกระสุนแต่ว่ากูอยากเล่น โอ้ยเจ้าโบโซซูรูซัปรูซูรูบาสิกาโห
ดูเบ็ดเบ็ด รู้ เออเขาบ้านกูเดินเข้าบ้าน
ไอซูรูซูรุนโอ้ ไม่เหรอไม่เหรอ
กูเดินเข้าบ้าน
อ้าวฉันจะรอดแล้วกูจะรอดแล้วกูจะรอดแล้วกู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 รอดแล้ว โอ้โห
อุ้ย
โอ้โห โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้โอ้
อุ้ยตรงนั้นก็มี อุ้ยกระสุนแม่งแบบ
โอ้ยสุรุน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 
เฉียดฮีมาก ซูรุนบาซิกา
ไม่มียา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  ฉันไม่มียา I need I need I need ฉันต้องการยา
I need help
I need healing bro
Blow
bro bro
Blow
bro
ไปรถมาเพจ
ต้นมึงมี healing ไหม
อืม
อย่าอมของไว้แล้วกันขอให้เป็นเรื่องจริง
เออกูใช้หมดตอนกูปั๊มตอนที่กูตื่นขึ้นมาเนี่ย
ถ้ากูโดนระเบิดเขาจะเป็นอะไรที่ what the fuck มาก มันไม่โดนหรอกเอ้ย
เออ what the fuck จริง
อุ้ยหัวมันทำเป็นเหลี่ยมยังอะ skin ของใครวะ ใครมาทิ้ง skin ไว้
หัวเหลี่ยม
เหลี่ยมไม่ใช่สี่เหลี่ยมนะหมายถึงเหลี่ยมแบบสว่างอะเหลี่ยมม่องอะอาจจะ แล้วใครมี
ก็กูไม่มี
I need healing I need healing I need healing I need healing
เลือกพูดสักทีแต่ กูหลงใจเอง
แตง กูพูดผิดแล้วนะกูเลยมันต้องเป็น I need อะไรบ้าง med kit เท่านั้น อุ้ยเพื่อนดีว่ะ Thank you so much bro ภาษาอังกฤษทำไมก็คนไทย
Bro
500% เลย
<laughs>
อย่าได้ กระสุนเขียวอะ
Thank you so much bro.
bro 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 เลยเนาะกับ bro
Blue
bro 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 bro
สวัสดีครับ bro.
มันก็ มันก็ออกเสียงแบบนี้ไม่ใช่เหรอวะ มันออก bro
โอ้เฮ้ย
ไม่ออก เสียงโบแล้ว bro มันไม่จะออกเสียง bro
เออ bro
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 กระเป๋าสวย กระเป๋าสองอย่างสวยเลยมึงดูลายกระเป๋ากูเบ็ดแต่กูหันหลังให้ดูนี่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 
แต่ว่า
กูเก็บของเพื่อนมาแต่ <laughs> เอาอะไรอ่ะ
เอาอะไรกูยังยิงไม่โดนมึงเลยกูไม่มียาอยู่ต้นอียา
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ เบ็ดยายา
อย่าอย่า
เบ็ดมึง กูต่อยเบ็ดปืนมันแรงกว่าบาดอีกอ้อยไอ้แค่นี้
อย่านะอย่าอย่านะอย่านะอย่า เริ่มไปไว้ใจกันแล้ว กูไม่ไว้
ไม่ไว้ใจกันนะ แม่งตีกันไอ้สัตว์เพื่อนแม่งก็บอกว่าแม่งเปลืองยากูชิบหายเลยใช่ปะ
เออเพื่อนก็จะบอกว่าเปิดยา
นี่ไง
มีกระสุนเขียวไหมยืมหน่อยอะเดี๋ยวคืน
เดี๋ยวคืนมึงอย่าออกประตูอ๋อมึงเดินมาใส่เองเลย้
โอ้ย มึงโอ ย โอ้
ให้มึงใส่กูบัตรหนึ่งอ่ะ
โอ้
ใส่กู โอ้เจ็บเบนมันใส่สองบาทไอ้เชี่ยนี่
โอ้
ต่อยไง
เอ้ย
เพื่อนต่อยมึงเหรอเบส
ไม่มึงอะต่อยอะ
เดี๋ยว เพื่อนต่อยไม่ใช่เหรอ
มึงต่อย
แม่งขี้ใส่ร้ายว่ะ <laughs> ขี้ใส่ร้าย
เฮีย Energy Drink อยู่ไหนเพื่อนบอก Energy Drink อยู่ไหน
อุ้ย มึงทำไมเป็นคนขี้ใส่ร้ายอย่างงี้วะเบสไม่ดีนะเนี่ย
เอ้ยเขาใจดีว่ะเขาไม่คุยกับเราแต่เขาโคตรใจดีเลยต้น
เออ เขาที่จริงใจเขาอาจจะพูดว่าไอ้เหี้ยมึงหาเก็บเองไม่เป็นเหรอวะอย่างเงี้ย <laughs> อ๋ออาจจะจริงก็ได้นะเบสใครจะไปรู้วะ
โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนฉันไม่ไว้ใจนายแล้วไอออสกูไม่ไว้ใจมึงแล้วไอออสไอออสไม่ไว้ใจมึงแล้วไอออส
เออทำไมไอออนเป็นอะไร
มันจะยิงกูเมื่อกี้นะมันจะยิงกู ไอ
เฮ้ยไอออส
ไม่ใช่ไอออสไอออสเบอร์สี่ไอออสเบอร์สี่
เดี๋ยวไอออสอ๋อมันถ้ามันยิงมึงกูจะยิงมันเบ็ดเออ โอเคไหม
ไอ้สัส
เฮ้ยกูเห็นเวป้าเบ็ด ไปไหม
อะไรเห็นอะไรไม่เห็นเลยครับพี่ ฟาร์มตรงนั้นเหรอน่าสนใจ
เบ็ดมันจะรถมาชนมึง
อะไร
เบ็ดอ๋อ้
โอ ยไอออส อย่าละเฮ้ยเรารถคันนั้นอะขับได้ไหม
เร็วๆเบ็ดรีบขึ้นรถ
เฮ้ยขับได้ไหมคันนั้น
มันอาจจะชนเราก็ได้นะ
ไอ้เชี่ยแล้วมันก็กวนตีนเลย เอ้ยใครยิง
อ๋อ
เอ้ยเอ้ยมันยิงได้ไม่ได้มันยิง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 ไม่ได้อ้าว
เดี๋ยวลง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 เอ้ย ลงลงลง
โอ้ยอย่าอย่านะอย่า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  อย่าอย่า
ตายเนี่ย
อย่านะอย่านะอย่า
เฮ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว
อย่าได้ จะตายจะตายอย่าอย่านะอย่านะอย่านะอย่า เฮ้ยขึ้นไปเอ้ยมึงไม่ลงจากรถอ่ะรอรถขึ้นไปบนบ้าน
เฮ้ย ลงเบ็ดลง
ไปบ้าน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  เราสู้ไม่ได้ ให้เพื่อนยิงไป แล้วไม่ใช้งานเพื่อนจะจัดเลยวะ
Go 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 Power Ranger
กูอยากเล่น QBZ หรออาจจะเปลืองทรัพยากรเพราะกระสุนเขียวหายากแต่ว่า
เวทกูจะไปตายก็โง่เลยมึงคอยดู
อย่านะอย่าอย่า อย่า กูชุบแป๊บ
โอ้เลือดกูน้อย
อ้าวเหลือกูคนเดียว
<laughs> กูดูอยู่เวท
กูไม่รู้ว่ากูอยู่นี่ กูสามารถแอบยิงมันได้ ด้วย scope <laughs> ด้วย scope ที่แถมฟรีมาจากปืนของเล่นไอ้สัส ของแถมฟรีไม่มีทางโขด
เฮ้ยเวท เฮ้ยเวทมันจะมาเลย เห็นไหมเห็นไหมมันชลมุนจุ่มมันดมของพวกกูอยู่ไอ้สัส
ไอ้เกิดมาแล้วกูเห็นแล้ว เกิดมาแล้วกูเห็น
ไอ
กูเตรียมสิ่งที่เรียกว่าระเบิดไว้
มึงไปเอาเวฟป้าแล้วก็หนีไปเลยเบ็ดเชื่อกู
เว็บป้ายอยู่ไหนนี่ไง
เออเร็วๆก่อนที่มันจะรู้ตัว
ไป เข้าวงไปเลย
แล้วก็ขี้ขลาดเลยสัส
เข้าวงไปเลย เอารถขึ้นแล้วก็นั่งแล้วก็ไป
มาดูที่นั่งดิไอ้สัส
ไม่ควรตลกชิบหายเลยสัส ก็มันต้องมาฟาร์มเมืองนี้ว่ะมึงว่ากูควรดักมันดีไหมวะ กูเจออีกตี้ดีกว่า
นี่ไงไปหาเสียงปืนเลยเบ็ด เดี๋ยวแม่งโคตรไม่ smooth เลยไอ้สัส
อยู่ไหนวะ
ขับขึ้นเขาไปเลยเบส ขับรถชนเราไปเลย
นี่ไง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  กูว่าทำอะไรวะเนี่ยกูว่าทำอะไร เจ๊ของ
ขับรถป้าบวกกับเขาไอ้ ทำไมมึงน่าจะลากพวกมันไม่ลงข้างบนเลย
โอ้ เดลิเวอรี่ เดลิเวอรี่ไง เขาเรียกว่าเดลิเวอรี่
เออ
ส่งของไงส่งของถึงที่เลยเว้ย
เดลิเวอรี่
เมื่อกี้กูถ่ายคลิปได้สุดยอดไปเลยที่กูคิดว่าตานี้ไม่จะต้องบันเทิงแน่ๆเลย ไปคลิปดีกว่า ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับ bye ไม่ต้องกด subscribe หรอก แต่กด subscribe เถอะให้ถึง 1,000 โอเค bye พูดมากกว่า